เสาต้นเดียวกัน เอาละครับทีนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของมังกรแล้วครับ ลูกแก้วของตัวเองทำไมมันถูกเชิญก็ไปสูงเหลือเกินเอาทำยังไงมังกรก็พยายามมองนะครับก็ไปเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งเอาแล้วครับ อ่าสามารถที่จะให้เราเลื้อยขึ้นไปเพื่อไปติดตามลูกแก้วกลับขึ้นมาให้ได้ นี่ มังกรก็เริ่มเห็นลูกแก้วของตัวเองวับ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 อยู่บนที่สูง ทำยังไงได้ นะครับเพราะเจ้าแม่กวนอิมบอกไว้แล้วนะครับหัวใจของท่านอยู่ที่ลูกแก้วลูกนี้ ก็เป็นหน้าที่ของมังกรจะต้องติดตามลูกแก้วลูกนี้กลับมาให้ได้ สองร้อยยี่สิบ เขาต่อด้วยสองร้อยยี่สิบนะครับท่าน ปรากฏว่าเวลา ค่อยๆทยอยมังกรพันเสาขึ้นไป ปรากฏว่ามีน้ำนะครับ ที่ที่ไม้หลี ไม้เชิดของผู้เชิดคนหนึ่งเนี่ยเกิดรั่วน้ำไหลออกมาปรากฏว่าไฟมันดูดห้อยอยู่บนเสาตำแหน่งเลยเสียนะครับก็ยังโชคดี ก็นั่นเราห้อยตกแต่งตกแต่งไฟมันดูด <laughs> จากนั้นก็เลยใช้ไฟแบตมั่งเออ ก็เลยไม่เล่นละไฟสองร้อยยี่สิบ นะครับพอเคยเคยเคยมีนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้น สองครั้งสองครานะครับก็เสี่ยง เสี่ยงกับชีวิตตอนนี้มังกรเริ่มหาต้นไม้แล้วนะครับที่จะเลื้อยขึ้นไปเพื่อจะเอาลูกแก้ว ช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ ตอนนี้ดูลีลาการเลื้อยกันแล้วกันนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังท่านที่นำรถเครื่องมาชม จอดอยู่ในบริเวณรั้วของศาลาประชาคม ทางศาลาประชาคมจะปิดประตูเที่ยงคืนถ้าท่านไม่นำรถของท่านออกท่านจะต้องมานำออกพรุ่งนี้เช้า เพียงก่อนเที่ยงคืนนะครับเออเดี๋ยวแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาคงเลิกแล้วแหละครับเกรงว่าท่านจะลืมแล้วไปทานอะไรที่อีกนะครับเลยเวลาเที่ยงคืนกลับมาประตูปิด เที่ยงประตูปิดเที่ยงคืนนะครับเรียนให้ทราบด้วยใครที่เอารถเครื่องจอดไว้ในบริเวณรั้วของศาลาประชาคม ทราบแล้วเปลี่ยนเลยนะครับเอ้ามาชมลีลาของมังกรนี่จากทีมงานนครสวรรค์วันนี้อยู่ในชุดของศิษย์เจ้าพ่อเฮงเจียที่ดูอาจารย์ควงแล้วเออควงควง แม่เสียดายลูกแก้วมันใหญ่ไปนิดนึงเนาะเป็นพวงไม่ถนัดเพราะว่าบางคณะเนี่ยลูกแก้วเล็ก อ้าวพวงไม่พอไอ้ข้างล่างในการโยกอีกเอาโยกเข้าไป นาจาไม่กลัวนาจาเป็นเด็กซุกซนนาจาชอบนาจาเป็นเด็กตาดิชอบ เอาโยกเข้าไปเอาแล้วนี่นี่ด้วยความโมโหพ่นไฟเลย นาจายั่วดีนะนาจายั่วดีนะนี่ บอกแล้วใครมีโทรศัพท์ถ่ายไปเลยครับรูปสวยครับเดี๋ยวผู้หมดแสงหมดเออความสวยจะหายไป นี่ มา ตอนนี้ลำตัวก็เลื้อยขึ้นเลื้อยลงที่หางก็ปัดแป่งอยู่ข้างล่างเอาละชนกันเข้าไปนี่ถ่ายรูปได้ถ่ายซะเร็วเออจะหมดแล้วโอ้เขาเปิดจะหมดแล้ว นี่จุดไฮไลท์นะครับ จาจาล่วงลงมาแล้ว เรา เราคงไม่มีพ่นน้ำนะครับเอาราชาขึ้นสองขึ้นมาแล้วช่องสอง ลงมาเติมน้ำ ลงต่อนาจาเออถ้าลงเร็วเดี๋ยวมังกรตามลงมาสนุกหมดเลยตรงนี้เออขึ้นไปยั่วมังกรต่อ เอายั่วมังกรต่อ เอามังกร มังกรนิ่งไปแล้วครับตอนนี้ โอ้ยหน้าเขียวพ่นไฟ เต็มที่นะครับใครที่เอารถมาจอดไว้ใน บริเวณศาลาประชาคม ก่อนเที่ยงคืนไปเอารถออกกันนะครับ เลยไปทำให้เจ้าสมุทรนั้นโกรธ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่าง พ่อของราชากับเจ้าสมุทรนี่ ถึงก็ทะเลาะกันนะครับ เออ ว่าอาจารย์ต่างๆนานาจนในที่สุดนะเอ้าถ่ายรูปเร็วสวยมากครับตอนนี้จาจาขึ้นขึ้นต่อช่องที่สามสู้ต่อไปจาจาโล่ต่อไป ตอนนี้กำลังสนุกโอ้โห ตลบอบอวนด้วยแสงสีเสียงไฟไฟ อ่า ตอนนี้ หลังจาก คุณพ่อคุณแม่ของนาจานี่ต้องเป็นพ่อแกโกรธมาก ว่าถึงกับไล่ลูกเลยครับ นาจาก็เสียใจเป็นกระทั่งตัวเองนะครับแล่เนื้อแล่หนังตัวเองนะครับในการไปชกผู้เป็นพ่อ ผลสุดท้าย ก็เลย มีวิธีนะครับคืนร่างนาจากลับผู้วิธีขึ้นมาใหม่ เสียนาจาที่ไม่ใช่เด็กธรรมดานะครับ เอ่อเกิด เกิดรู้สึกจะเกิดเก้าค่ำเดือนเก้าโอ้โห มงคล เดี๋ยวใคร อ้าวนาจาพี่สาวฝากไว้ที่โคศกร้อยหนึ่งนะ นาจามารับด้วย ถ้านับหนึ่งถึงหนึ่งนาจาไม่มาร้อยหนึ่งหาย นาจาเออเดี๋ยวมารับที่นี่นะร้อยหนึ่ง มีพี่สาวบนเวทีก็มอบให้ จะนับแล้วนะ นับหนึ่งถึงหนึ่งไม่มาอดนะ อาจจะเอาไปให้นะจ๊ะ จะได้คำอวยพรดีๆของมังกร ผูกลายออกมาด้านนู้นเออด้านทิศตะวันตกเออใครอ่านได้คนนั้นก็ได้ไป เออมั่งมีสีสุขใช้ก็มั่งมีสีสุขให้ก็เป็นสุขถ้าร่ำรวยก็ขอให้เป็นรวยขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหกงวดติดงวดต่อตัว เออถูกทุกงวดงวดละตัวละตัว